คุณผู้ชมคะการประกอบธุรกิจสมัยนี้มักจะเจอคู่แข่งขันที่รุนแรงแล้วก็มักจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการประคับประคองธุรกิจมากพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดงบลดขนาดลดต้นทุนที่หลายๆองค์กรนำมาใช้ในการแก้ปัญหาและบอกว่านี่น่าจะเป็นสูตรสำเร็จเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือไม่และจะมีทางเลี่ยงไหมที่จะให้บริษัทเติบโตได้อย่างดีโดยที่ไม่จำเป็นต้องกระทบกับแรงงานหรือพนักงานในองค์กรเราไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ จากกรณีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้เปิดเผยรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปี สองพันสิบสี่ ซึ่งไทยถูกปรับลดอันดับจากกลุ่ม Tier สอง Watch List ลงมาอยู่ในบัญชีกลุ่ม Tier สาม ถือเป็นกลุ่มประเทศที่มีสถานการณ์การค้ามนุษย์ในระดับเลวร้ายที่สุด ได้สร้างความกังวลให้กับแวดวงอุตสาหกรรมแรงงานในบ้านเราเป็นอย่างมากตอนหนึ่งของรายงานฉบับนี้ระบุจากการประเมินคร่าวๆว่าพบเหยื่อการค้ามนุษย์ในประเทศไทยจำนวนหลายหมื่นรายส่วนใหญ่เป็นแรงงานอพยพจากเพื่อนบ้านถูกบังคับขู่เข็นล่อลวงให้ไปเป็นแรงงานทาสหรือการค้าบริการทางเพศและเหยื่อส่วนใหญ่ถูกชักจูงเข้าไปในอุตสาหกรรมประมงการผลิตเสื้อผ้าและงานบ้านท่ามกลางความซับซ้อนที่มีมาอย่างยาวนานบานปลายจนกลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานน่าจะมีความคิดเห็นที่ชัดเจนต่อความเข้าใจที่มากที่สุดในปัจจุบัน
เราไม่ได้มีการกระทำหรือมีการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดนะว่า ได้ใช้ความพยายามเต็มที่ในการที่จะปรับปรุงให้มาตรฐานในการใช้แรงงานของเราเนี่ยให้ได้รับความยุติธรรมให้พ้นจากการเอารัดเอาเปรียบเนี่ยเราไม่ได้กระทำการในสิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนแม้กระทั่งในหมู่คนไทยเองเราอาจจะต้องยอมรับว่าการ รณรงค์เรื่องเหล่านี้เนี่ย มันไม่ชัดเจนเท่ากับการรณรงค์ลดความอ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาลดลำดับเราหลังจากที่เขาเฝ้าดูมาสี่ปีเนี่ย เขาก็คงอ้างเหตุผลนี่แหละครับว่าเราไม่ได้มีการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะเราก็เลย ต้องตกไปเป็นอันดับสาม
ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้มีการจัดทำโรดแมปเร่งด่วนจัดทีมชี้แจงไปยังสหรัฐและผู้นำเข้าเกี่ยวกับปัญหาแรงงานไทยเพื่อสร้างความมั่นใจด้านการค้าขณะที่ผู้ประกอบการพร้อมทีมไทยบินเจรจาสหรัฐอย่างเร็วที่สุดเพื่อขอถอนทูน่าและกุ้งออกจากบัญชีการค้ามนุษย์ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากข่าว Tier สาม โดยยืนยันว่าโรงงานและการผลิตของไทยได้มาตรฐานทุกขั้นตอนไม่มีการใช้แรงงานทาส
จริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานที่ออกมาเพื่อคุ้มครอง คนที่ถูกเอาไปใช้แรงงานหรือคนที่เป็นลูกจ้างเนี่ย ทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าประเทศใดที่ที่ คุ้มครองดีก็จะไม่ได้ถูกคว่ำบาตรเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยการค้าไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาจะซื้อของคุณเมื่อคุณของคุณดีราคาถูกนะฮะแต่เขาต้องดูด้วยว่า ไอ้กระบวนการผลิตนั้นเขาคุณใช้แรงงานแบบเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมาตรการอันนี้ว่าที่ว่า จะว่ากันไปแล้วก็คือมาตรการที่จะคุ้มครองแรงงานเป็นหลักประเด็นที่เขายกยกตัวอย่างมากก็คือประเด็นที่ว่า แรงงานบางอย่างเราไม่ได้รับการคุ้มครองใช่ไหมแรงงานประมงเงี้ย นะฮะเราไม่ได้เราเราไม่ได้ให้การคุ้มครองเขาเท่าที่ควรเพราะว่ามันก็คงเป็นเรื่องการคุ้มครองลำบากด้วยเหตุนั้นเนี่ยเมื่อไม่รับการคุ้มครองเนี่ยเรื่องของการ เอาคนมาขายนะครับคือหมายความว่า หาคนมาแล้วก็ต้อนลงเรือไปได้ค่าจ้างเท่าไหร่ตามกฎหมายแรงงานหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจชั่วโมงทำงานเป็นไปตามกฎหมายแรงงานหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับก็ไม่มีใครรู้รวมตลอดถึงว่าค่า การดูแลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่าก็ไม่รู้ดังนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็คือกระบวนการที่มีการพาคนเข้ามาเข้ามา ทำงานโดยที่มีกระบวนการ ที่ เก็บค่านายหน้าเก็บอะไรกันเนี่ยก็ก็เห็นชัดที่เขาพูดถึง มากๆก็คือเรื่องกิจกรรมประมง นะซึ่งเราก็แน่นอนว่าเราใช้แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานพม่าเนี่ยเยอะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่มั้ง นะครับ แล้วก็กิจการ ก่อสร้างนะฮะ กิจการเกี่ยวกับการตัดอ้อย เนี่ยอันนี้ที่เขาเขาเพ่งเล็งแต่ผมคิดว่าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือกิจการประมงซึ่ง เราทำเงินปีหนึ่งเป็น สี่ห้าแสนล้าน นะฮะแล้วก็เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราใช้แรงงานต่างด้าวพวกนี้ เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แก้ไขเนี่ยมันก็จะกระทบกระเทือนกิจการอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
สำหรับสินค้าที่ถูกระบุว่าไทยใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับได้แก่ เครื่องนุ่งห่ม กุ้ง อ้อย และการใช้แรงงานบังคับคือสินค้าปลา และการตัดสิทธิ์ จี เอส พี ของสินค้าจากประเทศไทย เนื่องจากสมาพันธ์แรงงานสหรัฐระบุว่าประเทศไทยยังไม่ได้ยื่นเรื่อง เพื่อรับรองอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด นั้น จึงขอให้หัวหน้าศูนย์ราชการในต่างประเทศ ช่วยกันทำความเข้าใจในเรื่องการดำเนินการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ และนำไปขยายผล เนื่องจากอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศได้
คุณต้องต้องดำเนินมาตรการให้ชัดเจนถึงว่าก่อนนี้คุณไม่เคยทำอะไรแล้ววันนี้คุณทำอะไรยกตัวอย่างเช่น ที่แล้วมาเนี่ยคุณจดทะเบียนแรงงานช้ามากนะครับคนจะเอาคนไปจดทะเบียนแรงงานนี่ เสียเวลายาวนานนะครับทำอย่างไรกระบวนการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้เช่นคุณบอกได้ไหมว่าพาแรงงานต่างด้าวคนหนึ่งไปจดทะเบียนคุณต้องใช้เวลาไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ นะครับ เพราะว่าที่ที่แล้วมาเนี่ยมันช้าจนกระทั่งทำให้โรงงานหรือว่าสถานประกอบการต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องหันไปใช้แรงงานที่ไม่ถูกกฎหมาย นะแล้วก็อย่างที่ว่าพอไม่ถูกกฎหมายเขาก็ไม่รับการคุ้มครองนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวเรื่องของการ ตรวจแรงงานนะครับเรื่องของการอำนวยความสะดวก ให้แรงงานต่างด้าวไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่มีล่ามเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องมีการสร้างขึ้นมาประกาศขึ้นมาให้ชัดเจนนะฮะ
แหล่งข่าวธนาคารแห่งประเทศไทยยอมรับว่าประเทศไทยยังคงมีปัญหาเหล่านี้อยู่บ้าง แต่เกิดกับเฉพาะบางธุรกิจเท่านั้น ขณะที่ธุรกิจส่วนใหญ่เองไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง สำหรับผลกระทบด้านการค้าต้องแบ่งเป็นสองระดับ คือระดับภาคเอกชนกับระดับภาครัฐ โดยในส่วนของเอกชนนั้น ผู้แทนหอการค้าต่างประเทศได้เดินสายอธิบายถึงปัญหาให้ลูกค้าต่างประเทศได้เข้าใจ โดยเฉพาะลูกค้าในสหรัฐว่าปัญหาดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกกิจการ ซึ่งถ้าลูกค้าเข้าใจและยินดีทำธุรกิจต่อ ผลกระทบก็คงไม่มาก ส่วนในระดับภาครัฐ เข้าใจว่าอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา โดยต้องรอดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายในระดับรัฐหรือไม่ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะยังเร็วเกินไป ที่จะประเมินผลกระทบออกมาเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจในระยะสั้น
ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราทำหรือเปล่า นะเขาไม่ได้มานั่งคาดคั้นว่าคุณทำแล้วคุณต้องได้ผลทำแล้วไม่ได้ผลก็ยังถูกลดระดับเขาอาจจะไม่ได้ดูตรงนั้นสำคัญเท่ากับว่าคุณริเริ่มทำอะไรที่แตกต่างไปจากที่เคยทำ เพราะที่แล้วมานี่ส่วนมากก็จะอ้าง เรื่องแรงงานไม่ใช่ของกระทรวงนี้เป็นของกระทรวงนั้น นะเป็นเรื่อง เอกชนก็จะบอกเป็นเรื่องของรัฐไม่ใช่เรื่องของเอกชนอะไรเงี้ยวันนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีการร่วมมือกันในระดับกระทรวงต่างๆอย่างเต็มที่แล้วก็ต้องเป็นการร่วมมือระหว่างภาคเอกชนซึ่งใช้แรงงานเหล่านี้เนี่ยกับภาครัฐที่ต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบแรงงานแล้วก็ไม่ให้มีการค้าแรงงานอย่างที่ว่า
คุณผู้ชมคงพอจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าการตัดงบหรือว่าลดขนาดลดองค์กรนั้นอาจจะไม่ใช่สูตรสำเร็จเฉพาะทางในการทำธุรกิจทุกๆอย่างนะคะแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับอีกหลากหลายปัจจัยหลากหลายองค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยต้องสร้างความเข้าใจระหว่างองค์กรซึ่งกันและกันให้ได้อย่างดีที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นรากฐานอันมั่นคงที่จะประคับประคององค์กรของท่านไปได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีเสถียรภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะ